ผมเนี่ยได้ทำโพลสำรวจไปนะครับผมว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่เข้ามาในครบรอบ สาม ปีเนี่ยมีใครแบบชื่นชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมีคนมาร่วมโหวตด้วยถึง สองพันหกร้อย คนเลยนะผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเคผมก่อนที่เราจะมาจัดอันดับกันนะผมว่าใครได้อันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสามนะผมก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าไม่ได้จัดอันดับแบบวัดความเก่งนะผมวัดความชอบล้วนๆนะผมชอบดีไซน์ชอบ skill นู่นนี่นั่นนะผมโอเคครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าผมว่าตัวละครไหนเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบที่สุดนะผมอันดับที่สามตัวละคร อี เอ็กซ์ ครบรอบสามปีที่คนชื่นชอบน้อยที่สุดนะผมนั่นก็คือสี่จักรพรรดิไคโดนั่นเองนะผมได้รับการโหวตชื่นชอบเนี่ยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะผมโหน่าสงสารมากเลยนะฮะไคโดตอนมาแรกๆเนี่ยทุกคนว้าวกับ passive เพิ่มเกรดธงของมันมากๆเลยนะผมแต่ว่าหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะผมว่าลูฟี่ อี เอ็กซ์ ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะผมทำให้แบบความว้าวเนี่ยอาจจะกลบไคโดไปหน่อยนะผมแต่ว่าไคโดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โกงแบบโกงสุดๆอยู่นะผมก็อย่างที่บอกนะผมผมไม่ได้วัดจากความเก่งนะผมแต่วัดจากความชื่นชอบล้วนๆเลยนะผมชื่นชอบโมเดลชื่นชอบแบบ skill ชื่นชอบ passive นู่นนี่นั่นนะผมโอเคผมต่อไปมาดูอันดับที่สองกันเลยดีกว่าผมตัวละคร อี เอ็กซ์ ครบรอบสามปีที่มีคนชื่นชอบที่สุดเป็นอันดับที่สองนะผมนั่นก็คือยามาโตะนั่นเองนะผมยามาโตะเนี่ยได้รับการโหวตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมซึ่งก็ไม่ได้ห่างจากไคโดพ่อของมันมากเท่าไหร่นะผมซึ่งไคโดเนี่ยก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมถึงแม้ว่ายามาโตะเนี่ยจะมาก่อน อี เอ็กซ์ ไคโด อี เอ็กซ์ ลูฟี่แบบเกือบเดือนแล้วนะผมแต่ผมขอนับมันเป็น อี เอ็กซ์ ฉลองครบรอบสามปีเหมือนกันแล้วกันนะผมแน่นอนผมว่ายามาโตะเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนที่แบบอ่านมังงะหรือว่าดูอนิเมะมาก่อนแล้วนะผมพอมันเข้าเกมขึ้นมาเนี่ยก็ทุกคนน่าจะถูกใจน่าดูเลยผมโดยเฉพาะโมเดลหรือว่าแบบ skill ต่างๆนานานะผมโดยเฉพาะ passive ที่แบบคล้ายๆโอเด้งนั่นเองนะผมซึ่งยามาโตะในอนิเมะหรือว่าในมังงะเนี่ยเป็นแบบตัวละครที่แบบอยากเป็นโอเด้งใช่ไหมล่ะฮะผู้พัฒนาเกมเนี่ยเข้าใจคิดมากเลยผมที่ให้ยามาโตะเนี่ยมี passive คล้ายๆโอเด้งนะฮะแต่แตกต่างแค่ตรงสีเท่านั้นเองนะผมซึ่งทั้งสองเนี่ยมาเป็นสายวิ่งเหมือนกันนะโอเคผมต่อไปมาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่าผมอันดับที่หนึ่งตัว อี เอ็กซ์ ที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดนะผมในครบรอบสามปีนะฮะก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วผมนั่นก็คือลูฟี่ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะผมลูฟี่เนี่ยได้รับการโหวตถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะผมกินยามาโตะกินไคโดขาดริบลิ่วเลยนะผมนี่ก็ไม่แปลกใจเลยผมที่ทำไมลูฟี่ อี เอ็กซ์ เข้าเกมแล้วเนี่ยทำไมเซิร์ฟแม่งหน่วงๆแหลกๆแปลกๆนะผมหนักกว่าตอนไคโดเข้าอีกนะแน่นอนแล้วผมว่าปัจจัยแรกที่แบบลูฟี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยได้รับการโหวตเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าลูฟี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นตัวละครแรกนะผมที่สามารถเปลี่ยนสายได้นั่นเองนะผมและอีกอย่างเนี่ยก็คือมันเป็นพระเอกนะผมทุกคนน่าจะชอบลูฟี่กันอยู่แล้วนะผมยกเว้นผมนะฮะก็ได้รับการโหวตอย่างท่วมท้นเลยนะผม สองพันหกร้อย คะแนนเนี่ยโหวตให้ลูฟี่ หกสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าตีเป็นจำนวนคนเนี่ยก็พันกว่าคนได้เลยนะผมเยอะมากๆเลยนะโอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับ อี เอ็กซ์ ฉลองครบรอบสามปีที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดนะผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมโหวตกันนะผมขอบคุณจริงๆนะโอเคผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะผมส่วนใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ